สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ก็มาตามกันต่อนะคะกับรวมลาวของวันที่2นะคะพี่น้องจ๋า แอดว่าจะลงแนวทางรัฐบาลไทยแฟนแอดคำนวณให้ หาไม่เจอค่ะพี่น้องจ๋าแฟนไปทำงานแล้ว เขาไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วยค่ะพี่น้องจ๋าไม่รู้จะได้ลงให้หรือเปล่าเดี๋ยวแอดจะหาดูก่อนนะถ้าเจอแอดจะลงให้เด้อแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ แต่ถ้าไม่เห็นลงก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะสำหรับใครที่ตามแนวทางรัฐบาลไทยของแอดนะคะมาลุ้นกันนะคะสำหรับแนวทางรวมลาววันนี้เนาะลาวทีวีให้เด่น5เด่น9นะคะระวัง6กับหัวเป็น9ด้วยนะคะ เน้นให้นะคะ15 1 15 19 56 59นะคะ สำหรับใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองพิจารณาตัวเลขในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะจดไว้แคปไว้เลยจ้า ไปกันต่อที่ลาว HD นะคะ ลาว HD นะคะพี่น้องจ๋า ให้เด่น3เด่น7วิ่งรูดนะคะเด่น3เด่น7วิ่งรูดนะคะเน้นให้4ชุดนะคะ30 37 39 97นะคะ39กับหัวเป็น36ด้วยเด้อ97กับหัวเป็น67ด้วยนะคะ เมื่อวานตารางของเรานี้แตกเกือบทุกรอบเนาะ ใครที่หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางมีโชคมีลาภยินดีด้วยนะคะจดไว้แคปไว้นะคะ ย้ำนะคะตัวเลขทุกตัวให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะมีเข้ามีหลุดเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ต่อกันที่ลาวสตาร์นะคะ สำหรับแนวทางลาวสตาร์นะคะให้เด่น0เด่น4เด่น8นะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะเน้นไปที่0นะคะพี่น้องจ๋า เน้นไปที่0และ4นะคะ สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะหรือใครไม่ชอบ4และ0ก็ลองนำ8ไป วิ่งไปรูดได้เนาะเน้นให้4ชุดนะคะ08 04 48 49นะคะ49กลับหัวเป็น46ด้วยเด้อ จดไว้แคปไว้นะคะ หยิบจับตัวไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ไปกันต่อที่ ลาวสามัคคีนะคะ ลาวสามัคคีนะคะ713นะคะ713เนาะเน้นให้31 71 37 27นะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1ดู1ไลค์1แชร์นะคะพี่น้องจ๋าโอ้ยแอดก็พูดผิดพูดถูกเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปเด้อพี่น้องจ๋าเนาะ1ไลค์คือ1กำลังใจนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ไปกันต่อที่ลาวกาชาดนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับลาวกาชาดนะคะให้เด่น9 3 5นะคะสามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เลยเด้อ เน้นให้ 59 90 93 53 นะคะ 59 90 93 53 นะคะ จดไว้แก็บไว้เลยจ้า ดูคลิปจบแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกลับขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า